สบายดีพี่น้อง สบายดีบ้านทุ่งครับผม มื้อนี้ฝนตกสองมื้อสองคืน สองมื้อสองคืนแล้วครับผม กับบ้านทุ่งเราครับผม น้ำก็เต็มไฮ่นงไฮ่นาแล้ว เบิ่งติล่ะ ต้นไม้อิหยังบ่ต้องหด กะดีอย่างบ่ต้องหดครับผม เบิ่งหญ้าแต่หน่อย กำลังติด กำลังติด โอ้ย เปียกหมดล่ะ ข่อยก็ได้ นี่ กำลังติด เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาใส่อยู่ ส่วนต้นไม้ก็บ่ต้องหดพี่น้อง หน้าบ้านก็ฝนสาดนิดหน่อย ก็จั่งสิเอาไม้ถูพื้นมาถูครับ กวาดทำความสะอาด เดี๋ยวหลังให้ฝนตก ให้ฝนหยุดตกก่อน ฮะ เบิ่งต้นบักม่วงข่อยติล่ะ แตกยอดขึ้นอีกแล้ว หลังจากที่ทำความสะอาด แล้วก็หาขี้ฝุ่นขี้หยังมาใส่ ราวตากผ้าบักอย่างยาวครับผม นี่ละบ้านทุ่งเฮา สบายสบาย สไตล์บ้านทุ่ง ต้นผักขาแพรวาขึ้นแล้ว ขึ้นงามแล้ว เดี๋ยวก็แตกยอดครับผม คั้นแหนมเพิ่งแล้วครับผม คั้นแหนม แหนมตุ้มครับผม แหนมตุ้ม แหนมตุ้ม กัดใส่กับบักพริกพี่น้อง อู้ย งามขนาด เบิ่งปลาตะเพียน พวกน่ะ มีไซส์ 3 ตัวโล 2 ตัวโล มื้ออื่นแฮ่งสิมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ พี่น้อง ประมาณ 2 ตัวโลเด้อ กะบ่เกิน 2 ตัวโล ลางเทื่อก็ตัวละโลครับผม นี่ ปลาตะเพียนนะครับ ความแซ่บนี่ต้องยกให้ปลาตะเพียนพี่น้อง แต่ว่าก้างมันหลาย แต่ว่ามันมันแซ่บ ส้มไข่ปลา ปลาร้าสับครับผม
เอา สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้า ฝนตกพี่น้อง ฝนตก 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 ฝนตกเฮาก็ขายคือเก่าเด้อจ้า ของบ่หยุดเด้อจ้า แต่ว่าวันเข้าพรรษาหว่างหั้นบ่ได้ไปเฮ็ดบุญจ้ะ สิมาบอกกล่าวบอกเล่าบุญพี่น้องนี่ล่ะจ้ะ กะมื้อใดที่แพรว่าง แพรสิเฮ็ดของไปแจก เฮ็ดบุญแหมจ้ะ ถือว่าเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญซอยโควิดนำเนาะพี่น้องเนาะ แพรก็สิไปแจกในบ้านนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดแหนม เฮ็ดไส้กรอกนี่ล่ะจ้ะ แพรสิเอาไปแจก ถือว่าเฮ็ดบุญ เพราะว่าหว่างวันมื้อวานเนี่ย มันเป็นวันเข้าพรรษา แพรบ่ได้ไปเฮ็ดแหมจ้ะ กลับมาบอกบุญพี่น้องนำกัน
อยู่แต่ท่ง
อยู่แต่ท่ง บ่ฮู้เรื่อง เข้าไปบ้านมื้อวานนี่ ย่าว่า อันบ่พากันเข้ามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเลยเนาะซั่น บ่ฮู้พี่น้อง บ่ลืม บ่มีปฏิทิน บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ บ่ได้เบิ่งข่าว บ่ได้เบิ่งหยังพร้อมว่ามันเป็นวันหยัง ก็เลยบ่รู้ บัดนี้ย่าจนว่าเข้าไปยามมื้อแลง ไปย่าว่า ย่าจั่งบอกว่าบ่พากันมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นี่แพรก็เลยปรึกษากับตาหน่อยว่า แพรสิเฮ็ดแหนมกับไส้กรอกเนี่ยจ้ะ ไปแจก เอ้า เครื่องซีนข่อยเป็นอีหยัง
ในหมู่บ้านนั่นล่ะ
ไปแจกจ้ะ
พักก่อน ฮ้อนบ่
ไปแจกจ้ะพี่น้อง ไปแจก เฮาก็สิไปแจก
มันบ่ดูดบ่
มันดูดแต่ว่ามันบ่ซีน เฮาก็สิ
บ่ซีน ไปเอาอีกเครื่องนึง
เฮาก็สิไปแจกจ้ะพี่น้อง กะสิมีแหนม แพรก็สิเฮ็ดแหนม เฮ็ดไส้กรอกนี่ล่ะจ้ะ แพรก็สิไปแจก แจกอันนำบ้าน นำบ้าน แต่ว่าเฮาสิบ่สัมผัสแหมจ้ะ เฮาสิเอาไปห้อยไว้ ห้อยไว้ ให้เพิ่นย่างมาเอา ให้เพิ่นอันย่างมาเอาอยู่อันประตูเพิ่นเอา เฮาสิบ่สัมผัส เฮาสิบ่แจกแบบสัมผัสแหมจ้ะพี่น้อง
โอ้ย บ้านเฮามันบ่นั่นดอก
เอา เครื่องซีนข่อยบ่ซีน
เอานี่
นี่ก็เลยปรึกษากันเบิ่งซั่นเด้ ว่า เออ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ดีบ่เฒ่าซั่นเด้ กะเนาะพี่น้อง กะมื้อใดว่าแพรว่างพุ้นล่ะจ้ะ มื้อใดมีของหน่อยๆ ที่สิส่งหน่อยๆ หั่นล่ะจ้ะ แพรก็สิไปแจก เฮ็ดไปแจก เดี๋ยวให้ฟ้ามันเปิด ให้ฟ้ามันนั่นเบยๆ กว่านี้ก่อน คันมันบ่เบยเลย มันเฮ็ดไปแจกบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเข้าไปยากจ้ะ หนทางไปยากยากจ้ะพี่น้อง ไปยากอีหลี ส่วนที่เข้าไปในบ้านได้ ลมขี้ตม ลมปูด ลมเป็ดไปทั่ว หลายคนถามว่า เพชรเป็นหยังคือ แหนมเพชรเป็นหยังคือเฮ็ดตุ้มซ้ำกันได้ เพชรสั่งเลยจ้ะก่อนที่เพชรสิมัดเพชรใส่ถุงแล้วเพชรก็สั่ง ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ แต่ละตุ่มแต่ละตุ่มเฮาจะสั่งท่อกันเบิด นี่เห็นบ่จ้ะ ท่อกันเบิดจ้ะ เฮาสั่งก่อนเฮาใส่ถุง ตักใส่ถุงแล้วเฮาก็สั่งเฮาจังมัดแม่จ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่า ตักใส่แล้วก็มัดโลดเด้บ่แม่นเฮาต้องสั่งเฮา
ผู้ใดสั่งล่ะเฮ้ย ผู้ใดเป็นคนสั่ง
<laughs> เฮาก็ต้องเฮ็ด ทุกอย่างมันต้องใส่ตาสั่งจ้ะบ่ว่าสิเป็นวิธีการปรุงบ่ว่าสิเป็นอิหยังมันต้องใส่ตาสั่ง เฮาเฮ็ดมั่วๆบ่ได้เด้จ้ะเฮาคืออยากตักเกลือลงคืออยากตักอันนั้นลงก็บ่ได้เด้จ้ะ เฮาต้องสั่ง ทุกอย่างต้องชั่งนะคะขนาดว่าเอาใส่ถุงแล้วก็ยังต้องสั่งจ้ะ สั่ง บ่แม่นว่าอันนึงน้อยอันนึงใหญ่เด้พี่น้อง เคียงซีนข่อยบ่ซีนแล้ว ข่อยสิบ่ได้เสียเงินซื้อเคียงซีนอีกซะติ นั่นล่ะจ้ะก็มาบอกพี่น้องเนาะจ้ะว่าเพชรสิเฮ็ดบุญเพชรสิแจกของ เพชรสิแจกของให้ ช่วงโควิดนี่ล่ะจ้ะให้ชาวบ้านนี่ล่ะ ก็สิแจกให้เพิ่น
แหนมไส้กรอกนั่นละ
แหนมไส้กรอกก็สองอย่างนี่ล่ะจ้ะแต่ อันใดสิ่งใดที่เพชรเฮ็ดละเพชรก็สิแจกให้เพิ่นไปได้ซิมได้นั่นเบิ่งหาเที่ยเพิ่นอยากมาอุดหนุนเพชรเนาะจ้ะพี่น้อง เคียงซีนข่อยบ่ซีนเขา
เครื่องนี้บ่ซีนเลยบ่
เอาไป
บ่ดูดบ่
บ่
เครื่องนี้บ่ดูด เอาคือเก่ง
โอ้ย เฮ็ดบาปข่อยแท้เนาะเคียงซีนก็ได้
ใช้งานหลายเนาะ
ใช้งานหลาย
คือไหม ทำมาหากินเนาะ เครื่องนี้ดูด แต่ว่าบ่ อันนั้น
นี่จ้ะ ทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดแต่ละขั้นตอนมันก็ต้องมีขั้นตอนเนาะจ้ะพี่น้องมันก็ต้องสั่ง นี่ค่ะ เห็นบ่ทอกันเบิดเป๊ะๆเป๊ะๆบ่มีอันน้อยบ่มีอันใหญ่ เห็นบ่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ บ่มีอันน้อยบ่มีอันใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องทอกันเบิด
5 ขีดบ่
จ้ะ บ่ต้อง เอาเครื่องซีนข่อยเป็นหยัง บ่ต้องว่าอันนั้นน้อยอันนั้นใหญ่ ตาหน่อยเป็นคนซอย เทิงซอยเทิงจ่มให้กันจ้ะพี่น้อง เว้าซื่อๆ เด้ คู่เฮาเนี่ย ผิดกันซุมื้อ ผิดกันบ่แม่นเรื่องหยังเด้ เรื่องจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดเวียกน่ะ เอ้า บ่ซิน อันหนึ่งได้ อันหนึ่งบ่ได้จั่งซี้พี่น้อง เอา พักเบรก แพ็คแหนมก่อน อันหนึ่งได้ อันหนึ่งบ่ได้จั่งซี้พี่น้อง ก็ผิดกัน ผิดกันซุมื้อ ซุมื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ว่าก็ยังฮักกันคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็
เอ้ย ผิดกันแน่นอน
บ่ได้แบบด่ากัน ด่าจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ก็มันก็จั่งใดล่ะ คนหนึ่งเฮ็ดบ่ถูกตาคนหนึ่ง คนหนึ่งเฮ็ดบ่ถูกตาคนหนึ่งซี้แหมพี่น้อง
เฮ็ดบ่ทันใจ
เออ เฮ็ดบ่ทันใจกันจั่งซี้แหม คือจั่งลาวขั่วพริกจั่งซี้ ลาวขั่วพริก ลาวตำพริกซี้ เฮาไปยุ่งนำลาวบ่ได้เด้ คือจั่งห่อแหนมห่อหยังซี้ หน้าที่ไผหน้าที่มันแหมจ้ะพี่น้อง ยุ่งนำกันบ่ได้ เที่ยงซีนข่อยคือสิตายแล้วล่ะ เบิ่งทรง
บ่ตาย
ยุ่งนำกันบ่ได้ คันยุ่งนำกันแล้วมันได้เว้าขึ้นกันโลด ต้องเฮ็ดหน้าที่ไผหน้าที่มัน พี่น้องคนใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้เด้อจ้า ส่งของทุกมื้อเด้อจ้า
ลางคนถามว่าเป็นหยังแหนมแพรวาคือบ่ใส่พริก
แพรบ่ใส่จ้ะ เนื้อมันยุ่ยเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าใส่พริกอะ แล้วสิเฮ็ดให้มันเน่าเร็ว เฮ็ดให้บักพริกอะ มันเน่า มันสิส้ม มันส้มเร็วเห็นไหมพี่น้อง
แพรวาก็เลยบ่อยาก
บ่ใส่ แพรบ่ใส่จ้ะ
เพราะว่าบักพริกมัน
บักพริกมันไปตัด
บักพริกกับแหนมบัดนี้มันถืกกันเนาะ
แม่น มันไปตัดกัน มันไปเฮ็ดกันให้เนื้อมันยุ่ย เนื้อมันบ่เด้ง แล้วก็เฮ็ดให้มันเสียรสชาติเร็วแหมจ้ะ
พี่น้องก็ซื้อบักพริกมากัดกินนำ
เอ้า จากที่แหนมสิเก็บได้เป็นอาทิตย์
3-4 มื้อ
อาทิตย์ 2 อาทิตย์จั่งซี้ ในตู้เย็นจั่งซี้ จากที่เฮาใส่บักพริกไปก็สิเก็บได้น้อยกว่านั้นจ้ะ เพราะว่าบักพริกมันสิไปเฮ็ดให้เนื้อของหมูเปลี่ยน
มันส้มเร็ว
ส้มเร็ว
ขอกินบักลำไย
ขนาดที่แพรไปเรียนนำเพิ่น เพิ่นก็ยังให้คำปรึกษามาเนาะพ่อเนาะ
บักโอคาโด
เพิ่นก็ยังให้คำปรึกษามา เพิ่นว่าบ่ใส่พริกดีที่สุด ถ้าเฮาเฮ็ดส่ง ถ้าอยากกินบักพริกก็กัดบักพริกเอาเด้อจ้ะพี่น้อง
มา ไปก่อน
ผู้ใดสนใจเดี๋ยวฝากสินค้าแน่จ้า ผู้ใดสนใจเด้อจ้า ปลาตะเพียนจ้า ปลาตะเพียนกิโลละ 150 บาทจ้า มี 2 ตัวโลเด้อจ้า 3 ตัวโลได้หน่อยแล้ว หาได้หน่อยแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าปลามันมีแต่ตัวใหญ่ๆ ช่วงนี้ แล้วก็ปลาร้าแบบสุกจ้า ปลาร้าแบบดิบจ้า ปลาจีน อันนี้ปลาจีนเคิ่งเด้อจ้ะ อย่างละเคิ่งก็ขายคือกันจ้ะ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวก็ขายจ้ะ นี่ส้มไข่ปลาแบบเป็นกิโลเด้อจ้ะพี่น้อง ส้มไข่ปลาแบบเป็นกิโล อันนี้ 1 กิโลนะคะ ผู้ใดสนใจ แบบเป็นกระปุกก็มีจ้ะ
กระปุกละ 100
กระปุกละ 100 แบบเป็นกิโล กิโลละ 200 บาท ส้มปลาขาว กระปุกละ 100 คือกันจ้ะพี่น้อง กิโลละ 200 คือกันจ้ะ
โอเค ไปก่อนพี่
จ้า ไปก่อน ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาเด้อจ้า NENE242619 เบอร์ไลน์ เบอร์โทรศัพท์กะ 0928383185 ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนเข้ามาเด้อจ้ะ ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณจ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
เดี๋ยวมื้อใดไปเฮ็ดบุญ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งดอก
จ้า
ไปก่อนครับ